โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคในการชนะ ใน map blade ball นั่นเองครับ อันแรกเลยก็คือตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่ผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมายืนอยู่ขอบ map แล้วก็ไม่ให้คนอื่นมาแบบมาใกล้ตัวเดี๋ยวว่าบอลมันจะมาตีตัว แล้วก็อย่างเทคนิคที่สองที่สำคัญมากเลยก็คือ อันที่สองก็คือตัวช่วยนะครับ ขาดไม่ได้ ไม่ใช่โปรนะไม่ใช่โปร แม่งคนชอบหาว่าเราใช้โปรอะไรเนี้ย เข้าเซิร์ฟไปปุ๊บตีรัวปุ๊บปุ๊บหาว่าใช้โปรอีกแล้ว ก็เป็นโปรนะครับ โปรนี้เอ้ยไม่ใช่โปรไอ้สัตว์เลย สคริปต์เอ้ยไม่ใช่ เขาเรียกว่าตัวช่วยตัวช่วย ก็จะเป็นแบบให้เราแบบ สมมติเราไม่ว่างแล้วก็เปิดโปรเอ้ยไม่ใช่เปิดตัวช่วยนี้ก็สามารถทำให้เราแบบฟาร์มเงินได้โอเคนะครับ ผมก็จะมา ให้ดูว่าไอ้โปรตัวเนี้ยเอ้ย ตัวช่วยตัวเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวจะ ลองใช้ตัวช่วยตัวนี้ดู
불 꺼진 romantic you're my life. 내 주위는 온통 lovely day. 내 눈 속에 비친 aerosol.
กลับหลังไม่ได้ฉันแค่ต้องเดินตรงไป มองท้องฟ้าก็พอคิดถึงคนไกล เก็บไอ้ความคิดถึงทั้งหมดที่มีลงไม้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจะทำอะไรลงไปเธอบอกฉันเจ้าเล่ห์เหมือนกับสีถนนชัยเคยทำเธอปวดหัวเมื่อแก่หน้าผากวนไปความคิดถึงที่ฉันได้ฝากลมไปมันได้กลับกลายเป็นพายุฝนที่มากระหน่ำตรงใจหากวันไหนฉันเริ่มไม่ไหวฉันคิดว่าฉันก็คงไปเข้าใจว่าทุกคนรู้แล้วไม่อยากจะทนใครฉันไม่สามารถพึ่งคาถามนต์ได้เลยอยู่คนเดียวในตอนเย็นๆเหมือนกับพี่เบิร์ดธงชัยใครที่ไหนจะอยากไปเอาน้ำมันลนไฟรู้ว่าจะโกรธเคืองปะปนไปและไอ้ความคิดถึงที่ฉันได้จับโยนไปตอน
โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาลอง1-1กับน้องชายผมอยู่ชื่อดอมนะครับ นี่น้องชายคนเล็ก
นี่มันกลายมาเป็นกับดักฉันติดกับกลไกหรือเพราะฉันมันไม่หล่อมันไอ้หนุ่มหน้าจืดตาไม่ได้ติดกระเป๋า4-5 หมื่นแต่ในทุกๆวันฉันพยายามนั่งฝึกทำเพลงตั้งแต่เช้าไปยันค่อนข้างดึกคนเสี่ยวอย่างฉันนั้นมันก็ค่อนข้างจึกใครก็บอกฉันว่าฉันค่อนข้างอึดฉันเคยพยายามไปร้องอ้อนวอนหน้าตึกแบงค์ร้อยฉัน5ใบแต่แบงค์พันเขา5ปึกเธอเคยลง story ว่าเธอชอบหนุ่มตีคนจะใส่อย่างฉันก็คงต้องคลุกฝุ่นหนีเขาใส่สแลกฉันใส่กางเกงขากล้วยหรือเพราะฉันมาสั่งกระบวยไม่ใช่ผู้ชายหุ่นหมีใช้ของมือสองไม่เคยใช้ของหรูมีเพียงหูฟังที่อยู่ติดสองหูเขาฟังเป็นสากลฉันฟังปี02ฉันเลยย้ำเตือนไว้ในสมอง
โอเคนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บายครับ
보여줄게 숨겨왔던 love is it real? Cupid is so down.
I'm so lonely, homie Charlie.